ขับมารถมันเสียหลัก ฟาดขอบถนนหมุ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 นติ้วเลยครับแล้วก็ไปชนกับ รถ18ล้อรถยับเลยครับรอดด้วยจากเนี่ยครับมีผ้ายันของพระครูบาธรรมชัยครับสถานธรรมที่นี่ครับ
อ๋อสถานธรรมแผ่นแล้วก็ตะกรุดใช่ไหมครับ
ของศิษย์ ตะกรุดของหลวงพ่อ
ครับรบกวนช่วยโชว์ครับตะกรุด
พลิกชีวิตนะครับ อันนี้
อ๋อครับผม
ครับ แล้วก็รูปหลวงพ่อรุ่นหนึ่ง
ครับไปกันกี่คนเหรอครับทั้งหมดมัน
ครับ2 คนครับ
สองคน
เป็นลูก
ครับ
จ้างครับ2คนครับ พ่อกับลูกครับ
แล้วมี ครับแล้วแต่ละคนมีเหมือนรอยตรงไหนหรือว่ามีอุบัติ
พ่อคนที่ไปครับ
ครับ
หัวแตก นิดนึงครับ
ครับ
ไม่มากครับตรงหน้าผากครับ
อ๋อครับ
แล้วเด็กข้อศอกครับช้ำ
แต่ว่าภายในไม่มีอะไรเลย
ภายในหมอตรวจแล้วครับไม่มีอะไรครับ
สนใจบูชาตะกรุดโทนธรรมชัยพลิกชีวิตได้ที่วัดศรีพันต้นจังหวัดน่าน หรือสถานธรรมชัยแผ่นดินทอง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ติดต่อสอบถามได้ที่เพจครูบาธรรมชัยขีดจอจุดน่าน TikTok YouTube ครูบาธรรมชัยจอจุดน่าน